ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่อง ห้า เคล็ดลับเติมไฟกระตุ้นไอเดีย จากหนังสือพิมพ์ M two F นะครับ Work and Life นะครับ บ่อยครั้งที่ทำงานหนักใช้สมองมากเกินไปจนเหนื่อยล้าทำให้เราหมดไฟหรือหมดแรงบันดาลใจ การสร้างสวรรค์การสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆซึ่งการสร้างสรรค์ผลงานถือเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญในหลายๆอาชีพหากวันไหนที่รู้สึก ตื้อตันคิดงานไม่ออกหรือขาดแรงบันดาลใจลองใช้วิธีเหล่านี้มาช่วยสร้างแรงบันดาลใจ ลองใช้วิธีเหล่านี้มาช่วยสร้างแรงบันดาลใจกระตุ้นไอเดียในการทำงานนะครับ มองหาตัวช่วยเคล็ดลับง่ายๆในการสร้างไอเดียใหม่ๆที่ หลายคนมองข้ามคือการมองหาตัวช่วยดีๆอย่างการใช้เครื่องเขียนที่มีสีสันสดใสเข้ามาช่วยตกแต่งบนโต๊ะทำงานเพราะมีอิทธิพลต่อความรู้สึกโดยเลือกใช้เครื่องเขียนที่มีสีสดใส และซึ่ง Plus แบรนด์เครื่องเขียนชั้นนำจากญี่ปุ่นเชื่อว่าเครื่องเขียนที่มีดีไซน์แปลกใหม่และสีสันสดใสสามารถช่วยสร้าง ความกระตือรือร้นในการทำงานนะครับ หาไอเดียใหม่ๆลองหยิบเทคโนโลยีที่มีอยู่รอบตัวมาใช้ให้เกิดประโยชน์มีหลากหลายแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนเป็นช่องทางในการสร้างไอเดียใหม่ๆอย่าง Instagram และ Pinterest ที่รวบรวมทั้งรูปภาพเทคนิคและไอเดียดีๆไว้ให้เราสามารถนำมาปรับใช้ ในการสร้างสรรค์ผลงานได้นะครับ สร้างแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจถือเป็นตัวช่วยกระตุ้นให้เราสามารถทำสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างยอดเยี่ยม เพราะฉะนั้นอย่าหยุดที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองในแต่ละวันด้วยหลากหลายวิธี เช่นการอ่านหนังสือการฟังธรรมะหรือฟังข้อคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆหรือแม้กระทั่งฟังเพลงก็สามารถช่วยสร้างแรงบันดาลใจดีๆให้กับเราได้นะครับอย่าหยุดคิดบางครั้งไอเดียดีๆไม่ได้เกิดขึ้นได้จากการคิดเพียงวันเดียวแต่เกิดจากการคิดอย่างต่อเนื่องผสมผสานหลากไอเดียเข้าด้วยกันจนเกิดความคิดสร้างสรรค์ดังนั้นอย่าหยุดคิดพยายามหามุมมองใหม่ๆที่แตกต่างออกไปจากรูปแบบเดิมๆที่ควรมี สมุดจดและปากกาติดกระเป๋าไว้ตลอดเวลาเมื่อมีไอเดียที่แวบเข้ามาเมื่อไหร่ก็จดลงในสมุดได้ทันที หัดลองอะไรใหม่ๆถือเป็นการการกระตุ้นสมองพัฒนาทักษะใหม่ๆช่วยให้สมองเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องซึ่งจะส่งผลให้เกิดไอเดียสร้างสรรค์อย่างการฝึก วาดรูป การเต้นร้องเพลงทำอาหารและอีกหลากหลายทักษะที่เราสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองเพียงแค่กล้าที่จะลองและพัฒนาทักษะเหล่านี้ให้ดียิ่งขึ้น ทั้งยังช่วยให้เรามีความสามารถที่หลากหลายอีกนะครับวันนี้ผมจบไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ